สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกันตระกันแตงเด็กหนุ่มตัวน้อยทำเกษตรครับ ก็ วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ เรื่องคราดรถไถนะครับ คราดรถไถนี่เป็น คราดรถไถที่ผม ทำเองนะครับคันนี้นะครับผมทำเอง ใช้งบประมาณอยู่ที่ 3,000 บาทนะฮะในการเชื่อมแล้วก็ทำทั้งหมดนะ แล้วก็ผมก็จะพามาดูนะครับว่ามัน ทำเองเนี่ยมันใช้ดี ยังไงครับดูครับ ทำเองก็เราก็จะเสริมตัวนี้นะครับนี่ เห็นเราเหล็กนี้ครับเนี่ยเหล็กแผ่นนะครับเสริมจริงๆแล้วถ้าไปซื้อในศูนย์มานะครับ ซื้อในศูนย์มา ถ้าซื้อในศูนย์นะครับก็ราคารุ่นนี้อยู่ที่ 13,000 บาทนะฮะ 13,000 บาทนี้นะครับก็สำหรับแค่คราดนะครับตัวชุดคราดตัวชุดประกอบตัวนี้ครับทั้งหมดนี้ แต่ผมนะครับผม ทำเอง โดยการที่ผมไปหาซื้อนะครับ ร้านเหล็กนะครับเขาจะมีการตัดเหล็กแบ่งขายนะครับไปหาเก็บมาซื้อมานะฮะนี่ทั้งหมดนี้เลยครับทั้งหมดนี้เลยเราก็ไป วัดแล้วก็ไปเทียบมาหลายๆรุ่นนะครับ ไปวัดไปเทียบมาไอของเพื่อนๆหรือว่าของที่ ออกมาจากศูนย์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยทั้งหมดเลยนะครับแต่ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ราคาอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ ถ้าจะซื้อนะครับ ของศูนย์นะครับแต่ผมนะครับทำเองนะฮะหมดที่อยู่ที่ 3,000 บาทก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะฮะ ก็ทำเองถ้า ทำให้ลูกค้านะครับถ้าทำให้ลูกค้าอยู่ที่ประมาณ 6,000 หรือ 5,000 บาทนี่แหละครับ เนี่ยลงทุนทั้งหมดประมาณนี้นะครับ สำหรับไอ้ มันคราดแล้วมันดีไหมครับก็เดี๋ยวผมจะพามาดูครับผลงานก็ค่อนข้างที่จะละเอียดเลยครับ ละเอียดเป็นผงเลยนะฮะนี่เลยไม่มีรอยเลยครับ จะไม่มีรอยเรื่องแบบเป็นเส้นเป็นเส้นอ่ะจะไม่ค่อยมีนะฮะจะเป็นละเอียดไปเลย สำหรับ คราดของผมนะฮะ นี่ครับ นี่ ตัวนี้ใช้กับไอ้39แรงม้าหรือว่า36แรงม้าก็ ใช้ได้กับ40ก็ใช้ได้นะครับสำหรับคราดตัวนี้ บาง ทีทำแต่ตัวนี้นะครับ ผมทำตัวนี้ไว้แล้วก็ ไอ้เพื่อนเขาก็ยืมไปนะฮะยืมไปได้นะครับแค่ทำแต่ตัวนี้ไว้นะครับนี่ แค่สวมตัวนี้ไว้ สวมเป็นเหล็กเป็นน็อตตัวนี้ครับ ก็สามารถยืมกันได้นะครับ ถ้ามันขนาดเท่ากันนะครับ เราก็ยืมกันใช้ได้เพราะว่าคราดตัวนี้จะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนะครับ จริงๆนะครับ นะ สำหรับว่าลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่จะไถนาแล้วก็ใช้คราดเป็นตัวช่วยนี้ก็โอเคครับ ผมก็ใส่ให้ครับ ราคาที่ไถกับคราดด้วยจะ 280 บาทครับ คราดพร้อมไถนะครับ 280 บาท นี่เลยครับ เอาละครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาไถหว่านที่นาครับพี่น้อง โอ้ สวยครับ สวย สวยงามมากครับ คราดที่ใช้นะครับ คราดที่ใช้ก็เป็นคราดทำเองนะครับ นี่ครับ จะสังเกตได้ว่าดินนี้จะค่อนข้างละเอียด เป็นผุยผงเลยครับ นะพี่น้องนะ ผมก็ได้ถ่ายให้ดูแล้วนะว่าคราดโครงสร้างแบบผมเป็นยังไงนะ ที่ใช้ไปนะ แต่ผมไม่ได้ทำขายนะหรอกครับ แต่ก่อนเคยทำอยู่ แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วนะครับ นานี้ก็ไถไปสามรอบแล้วนะครับ นี่เป็นรอบที่สี่ เป็นรอบไถหว่านนะฮะ จะสังเกตว่านี่ดินจะค่อนข้างละเอียดนะครับ <laughs> เสมอเลยครับ เพราะว่ามีรถตัวเองเนาะครับเนาะ จะไถยังไงก็ได้เนาะ ไถเล่นไถไปไถมานะครับ ดินมันก็นี่ครับ ละเอียดเป็นผงเลยนะ ดูครับนี่ นะพี่น้องนะ โอ้โห มาแล้วครับ พอละเอียดอย่างนี้ตอนเราไถหว่านมันก็จะง่ายนะครับ วิ่งง่ายแบบนี้ครับ วิ่งคล่องแบบนี้เลย ดูครับ พาพี่น้องมาดูนะครับ โอ้ ฝุ่นเนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูนะครับ การทำงานของคราดนะครับ คราดตัวนี้ก็จะเป็นคราดทำเองนะครับ โอ้ เดินตามหน่อยครับพี่น้อง โอ้ เร็วหน่อยนะครับ โอ้ วิ่งตามไม่ทันครับ พี่น้องเอ้ย โอ้ แรงจริงครับ รุ่นนี้ ค่อนข้างที่จะละเอียดนะพี่น้องนะ ดูนะครับ ดูสภาพดินนะครับ นี่ครับ ละเอียดเป็นผุยผงเลย จะไม่มีรอยนะพี่น้อง นี่ จะมองไปไม่มีรอยเลย จะเป็นแค่ดินละเอียดธรรมดานะ ดูครับ การทำงานของ EF 393T นะครับ รุ่นนี้ 39 แรงม้านะ ดูครับ การทำงานของคราดนะฮะ ดูครับ คราดจะเป็นสองชั้นนะทุกคน ก็ให้ทุกคนดูนะครับ ชัดๆ เลย ว่ามันทำงานได้มีประสิทธิภาพขนาดไหน เป็นคราดทำเองนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคนะครับ งบประมาณไม่สูงครับ